ยินดีต้อนรับคณะนิเทศติดตามและประเมินผลสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่นกลุ่มงานนิเทศติดตาม และประเมินผลศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพูโดยการนำของนางสุภาพรอินทมาศผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพูขอนำเสนอข้อมูลผลการนิเทศติดตามการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยตามนโยบายจุดเน้นประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ตลอดทั้งนโยบายตามข้อสั่งการและผลการดำเนินงานจัดการศึกษาตามภารกิจต่อเนื่องของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพู ตามแผนงานโครงการที่ดำเนินการจัดการศึกษาช่วงไตรมาส 3 4 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 จากการนิเทศติดตามประเมินผลสนับสนุนการดำเนินการจัดการศึกษาโดยคณะนิเทศภายในหรือผู้นิเทศที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายในของสถานศึกษาในการนิเทศติดตามสนับสนุนร่วมพัฒนาการจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยตามแผนงานโครงการให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ของกิจกรรมหรือโครงการอย่างมีคุณภาพศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพูขอเสนอผลการดำเนินงานจากการนิเทศติดตามการจัดการศึกษาพัฒนาขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ตามขอบข่ายประเด็นการนิเทศดังนี้ จุดเน้นที่ 1 สร้างโอกาสในการเข้าถึงการเรียนรู้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพูได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างโอกาสในการเข้ารับบริการการจัดการเรียนรู้ที่สถานศึกษาดำเนินการอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมให้กับประชาชนในพื้นที่บริการอำเภอสีชมพูในรูปแบบและช่องทางที่หลากหลายเพิ่มโอกาสการเรียนรู้พัฒนาทักษะการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้จัดหาและพัฒนาการให้บริการสื่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตฝึกทักษะการเรียนรู้การใช้สื่อดิจิทัลผ่านศูนย์ดิจิทัลชุมชนพร้อมทั้งให้ครูผู้สอนดำเนินการจัดการเรียนการนำโปรแกรมการเรียนการสอนการผ่านระบบออนไลน์หรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ Digital Learning Platform มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน จุดเน้นที่ 2 ยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้เพื่อการยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพูได้มอบหมายให้ครูผู้สอนดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ STEM Education พร้อมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูมีทักษะความรู้ในการจัดการเรียนรู้อย่างเหมาะสมเพื่อให้สามารถจัดกระบวนการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพู ได้ดำเนินการจัดให้มีระบบแนะแนวทางสำหรับผู้เรียนเพื่อให้บริการแนะแนวให้คำปรึกษาสำหรับผู้เรียนผู้รับบริการ การพัฒนาห้องเรียนคุณภาพประจำตำบลศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลคุณภาพในไตรมาส 3-4 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพู ได้ดำเนินการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลตามแนวทางการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมจำนวน 5 ตำบลประกอบด้วย ตำบลดงลาน ตำบลนาจารตำบลบ้านใหม่ ตำบลหนองแดง และตำบลวังเพิ่ม จุดเน้นที่ 3 ส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต การจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพู ได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมและกระบวนการต่างๆ ทั้งในรูปแบบโครงการฝึกอบรม กิจกรรมการจัดการเรียนรู้บริการสื่อเพื่อการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีนิสัยรักการเรียนรู้ส่งเสริมให้บุคคลกลุ่มบุคคลในชุมชน มีส่วนร่วมพัฒนาปรับปรุงสภาพแวดล้อมของชุมชนท้องถิ่นสังคม ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ได้ดำเนินการพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ จุดบริการส่งเสริมการอ่านในการดูแลให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่านจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบเชิงรุกพัฒนาสื่อนวัตกรรมการอ่าน เพื่อใช้จัดกิจกรรมอย่างเหมาะสมกับบริบทกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการในพื้นที่อำเภอสีชมพู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพูได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างความมั่นคง ปลูกฝังอุดมการณ์ความยึดมั่นในสถาบันหลักประวัติศาสตร์ของชาติไทย สร้างความเข้าใจถูกต้องในการปกครองระบอบประชาธิปไตย พร้อมทั้งปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมสร้างวินัยจิตสาธารณะเสริมสร้างวิถีชีวิตของความเป็นพลเมืองที่ดีมีจิตอาสาผ่านกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ต่างๆของสถานศึกษา กิจกรรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพให้กับประชาชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพู มีการดำเนินการจัดการอบรมให้ความรู้เพื่อเสริมสร้างทักษะใหม่ New Skill เพิ่มสมรรถนะ Upskill หรือทบทวนทักษะ Reskill ให้แก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายผู้รับเข้ารับการฝึกทักษะอาชีพ พร้อมทั้งส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเข้ารับการอบรมพัฒนาทักษะอาชีพ ให้สามารถประกอบอาชีพพึ่งพาตนเองในการดำเนินชีวิตได้เต็มตามศักยภาพ ผลการจัดการศึกษาตามภารกิจต่อเนื่อง 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพู ได้ดำเนินการการจัดกระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิตเชิงรุกในรูปแบบที่หลากหลายขยายผลการจัดกิจกรรมสู่ชุมชน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตตามจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยพัฒนาจุดบริการเพื่อการเรียนรู้ได้จัดหา และมีการหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชนทั้ง 40 แห่งอย่างต่อเนื่องศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพู ได้ดำเนินการพัฒนาระบบการบริการห้องสมุดประชาชนอำเภอสีชมพูให้มีศักยภาพพร้อมให้บริการ การขยายผลกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดสู่ชุมชนในการขับเคลื่อนดำเนินการจัดกิจกรรมของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล มีการดำเนินการจัดกิจกรรมเป็นไปตามแผนการจัดกิจกรรม โดยการสนับสนุนร่วมจัดกิจกรรมของอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านในชุมชน 2. การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองไตรมาส 3 4 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพูได้รับการอนุมัติจัดสรรงบประมาณพร้อมทั้งมีการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองเป็นไปตามแผนการจัดกิจกรรมผลการดำเนินงานประกอบด้วย การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพตามโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพูได้ดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพตามโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนในรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 27 กรกฎาคม 2567 จำนวน 5 กลุ่ม 3 หลักสูตรวิชาประกอบด้วย วิชาช่างปูนพื้นฐานศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลภูหานตำบลดงลานวิชาช่างไม้พื้นฐานศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านใหม่ หลักสูตรวิชาช่างทาสีเบื้องต้นที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลศรีสุขและศูนย์เรียนรู้ระดับตำบลวังเพิ่ม โครงการส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพรูปแบบกลุ่มสนใจหลักสูตรวิชาข้าวโป่งเพื่อการค้าและการบรรจุภัณฑ์ที่ตำบลหนองแดงเพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะใหม่ New Skill เพิ่มสมรรถนะ Upskill หรือทบทวนทักษะ Reskill ให้แก่ประชาชน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพูได้ดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชนให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่อำเภอสีชมพูตามโครงการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นขึ้นในวันที่ 17 กรกฎาคม 2567 ที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองแดงเพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติร่วมกัน ผลการดำเนินงาน มีผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมเกินกว่าเป้าหมายที่กำหนดและได้รับความร่วมมือร่วมสนับสนุนการจัดกิจกรรมจากภาคีเครือข่ายในพื้นที่เป็นอย่างดี การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตเพื่อพัฒนาขับเคลื่อนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ในชุมชนปลูกฝังค่านิยมที่ดีมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีส่งเสริมสนับสนุนสร้างโอกาสให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์รวมทั้งการอนุรักษ์ฟื้นฟูและพัฒนาต่อยอดศิลปวัฒนธรรมเสริมสร้างทักษะให้มีการปฏิบัติตนที่เหมาะสมตามวัฒนธรรมประเพณีจัดกิจกรรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตโครงการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามตามวิถีชาวพุทธขึ้นในวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 ที่วัดใหม่สีชมพู การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้ประชาชนชาวอำเภอสีชมพูได้เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีความรู้ความเข้าใจมีทักษะในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพูได้จัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับประชาชนโครงการอบรมเสริมทักษะการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายในวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลภูหาน 3. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การส่งเสริมการรู้หนังสือไทย กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ส่งเสริมการรู้หนังสือไทย เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายให้ได้รับโอกาสในการรับบริการการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่มีคุณภาพสามารถฟังพูด สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันมีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นในการแสวงหาความรู้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพู โดยครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน 3 คนได้สำรวจข้อมูลจัดตั้งกลุ่ม พร้อมทั้งดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ส่งเสริมการรู้หนังสือไทยให้กับกลุ่มเป้าหมายจำนวนทั้งสิ้น 105 คน สูงกว่าเป้าจัดสรรที่ 16 คน การจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพูได้ตระหนัก และให้ความสำคัญในเรื่องการพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักศึกษาขั้นพื้นฐานให้สูงขึ้น โดยสถานศึกษามีการบริหารจัดการเริ่มจากระดับขั้นการเตรียมความพร้อมรองรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้สามารถจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการพัฒนาสถานที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 10 แห่งอบรมพัฒนาทักษะความรู้ของครูผู้สอน ให้มีทักษะความรู้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ มีแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์และแผนการสอนที่ชัดเจน รองรับการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 มีนักศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ลงทะเบียนจำนวนทั้งสิ้น 1,111 คนจำแนกเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน 51 คนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 411 คน และนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 649 คน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพตามวัตถุประสงค์สามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนสถานศึกษาได้นำรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลายมาใช้จัดกระบวนการเรียนรู้ประกอบด้วยการสอนโดยวิธีพบกลุ่มชั้นเรียนใช้การสอนแบบ Active Learning การสอนแบบการใช้โครงงานเป็นฐาน และจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลผ่านระบบออนไลน์ตลอดทั้งจัดการเรียนรู้พัฒนาทักษะที่จำเป็นต่อการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ขอขอบคุณคณะนิเทศติดตามและประเมินผลสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพูขอน้อมรับข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาและยินดีนำข้อเสนอแนะไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นขอบคุณมาณโอกาสนี้